ตู้ Land of Wano หรือว่าตัวละครที่อยู่ในวาโนะทั้งหมดมันจะอยู่ในตู้นี้เลยเอาง่ายๆว่าเป็นตู้ที่แบบ ดักไม่รู้จะดักยังไงแล้วอะนะแต่ว่าเราก็ต้องตอบกันตามตรงว่าใครอยากจะสุ่มผมไม่ห้ามตอบงี้ อยากสุ่มตามสบายเลยไม่มีปัญหาไม่ไม่ติดไม่อะไรทั้งสิ้นอยากสุ่มจัดไปผมไม่ยุ่งอันนี้ผมไม่ยุ่งแต่ส่วนตัวผมไม่สุ่ม ถามว่าตู้นี้ดีไหมโคตรดีมันดีไม่รู้จะดียังไงแล้วอะนะแต่ประเด็นก็คือว่าผมจะเก็บเพชรไว้เพื่อเปิด อี เอ็กซ์ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าหากผมสุ่มเนี่ยหมายความว่าเดือนหน้าผมอาจจะไม่ทันงงไหมเช่นอย่างไอ จาเฟต้าเนี่ยอีกประมาณสักยี่สิบวัน เราตีเฉลี่ยเลยครับอันนี้ผมจะนับจาก ไอ ดี ศูนย์เลยแล้วกันสมมติเพชรเหลือศูนย์เลยจากนี้อีกยี่สิบวันผมจะตีคร่าวๆว่าคุณจะได้อยู่สี่สิบ สี่ร้อยเพชร นะครับหลังจากสี่ร้อยเพชรเนี่ย ตัวมันจะมาประมาณวันที่ยี่สิบใช่ไหม สิบห้าถึงยี่สิบ ประมาณนี้เป็น อี เอ็กซ์ ตัวแทรกนะยังไม่ใช่ห้าปีนะครับตัวแทรกมาก่อนพอแทรกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของหลังจากแทรกเนี่ยเดือนนั้นทั้งเดือนจะได้ หนึ่งพัน รวมกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สมมุติว่าถ้าเป็นตัวแทรกประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ ตัวแทรก ไม่มีการันตีโอเคป่ะถ้าหากเพชรคุณไม่พอ ชัดไหมเช่นอย่างโอเด้งอ่ะมันไม่มีบัตร บัตรแบบบัตรให้สุ่มโอเด้งอ่ะถึงมีมันก็ไม่คุ้มเพราะบัตรมันไม่ได้การันตีตัวมันไงแต่ว่าถ้าคุณมี หนึ่งพันแปดร้อย เพชรมันจะการันตีเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมแต่ทีเนี้ยผมยกตัวอย่างว่า หนึ่งพันแปดร้อย เพชร และถ้ามัน สองพันห้าร้อย ล่ะ เห็นไหมเนี่ยผมเลยต้องเฉลี่ยจาก ไอ ดี ผมไงว่าเออ ไอ ดี ผมเนี่ยอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใช่ไหม อีกยี่สิบวันหลังจากนี้ได้อยู่สี่ร้อยเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หลังจาก หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมลองคำนวณดูว่าทั้งสัปดาห์ทั้งเดือนเนี่ย มันจะได้อยู่ หนึ่งพัน เท่ากับ สองพันห้าร้อย โอเคป่ะเออของผมมี สองพันห้าร้อย คือพอดีเลยนะถ้ามันการันตีอยู่ สองพันห้าร้อย คือจบเลยนะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมผมอยากให้ให้เข้าใจตรงเนี้ยดังนั้นถ้าใครมีเพชรประมาณผมอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไม่อยากให้สุ่มแต่ถ้าใครมี หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไป สุ่มก็ไม่ว่าแต่ผมอยากย้ำนิดนึงว่ายังไงก็ regen นะเออคำว่า regen เนี่ย หมายความว่าคุณสามารถแลกได้ทุกวันวันละห้าเศษตรงเนี้ยเอาก็ได้มันแลกได้ ไม่คือไม่ไม่รีบก็ได้อ่ะงงอ่ะอันเนี้ยอยากแลกแลกเลยอ่ะผมแลกให้ดูเลยเนี่ยอ่ะก็แลกไปเรื่อยๆทุกวันร้อยวันเดี๋ยวมันก็ได้อย่างตัวบุ๊กตัวจินเบ ตัวฟี่รอก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มไปเยอะละอ่านี่เอาให้ดูเห็นป่ะเนี่ยก็สุ่มไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้ตัวสมมุติถ้าได้ตัวจะเป็นยังไง อย่างปู่เฮียวถ้าได้มีหกร้อยเศษใช่ป่ะ เปิดได้ทีก็น่าจะเวลสักแปดสิบห้าอันนี้ปู่เฮียวนะ อย่างบุ๊กเนี่ยอยู่ห้าร้อยเศษไอ้ลูฟี่รอกับไอ้เนี่ยอยู่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วถ้าเปิดได้หนึ่งตัวคือเลเวลร้อยเลย เพเคลียร์ไหมเพราะว่าเราแลกมาแล้วไงบุ๊กถ้าได้หนึ่งตัวก็บวกไปห้าร้อยก็น่าจะสัก แปดสิบสองไหมประมาณเนี้ยเห็นป่ะคือคือมันจะได้อย่างนี้เลยครับดังนั้นก็ เอ่อคำแนะนำของผมนะไม่อยากให้สุ่มสักเท่าไหร่ถ้าถามผมนะผมไม่อยากให้สุ่มแต่ติดบอกไปแล้วว่าถ้าอยากจะสุ่มก็ไม่ว่าไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าอย่างแรกมันได้ในส่วนของเศษห้าสิบเศษสองร้อยเพชรเนี่ยได้ห้าสิบเศษแล้วก็การันตีตัวสี่ อ่าตัวรีเจนด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้อยากให้ดูเพิ่มเนาะยังไงมันก็ยังเป็นวาโนะและเกมอ่ะแม่งฉลาดมากเอารูปคิงกับควีนขึ้นมาหลายๆคนอยากได้แต่ผมเชื่อว่าไม่ได้ส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นนะเชื่อว่าเออมันมีแหละแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะได้อ่ะเคลียร์ไหมเนี่ยมีนามิอุซอฟบุ๊กอย่างเงี้ยผมก็อยากได้ฮูฮูจินเบเห็นไหมผมอยากได้อยู่แล้วแต่ผมก็อย่างที่บอกอ่ะมันใช่ว่าจะได้แล้วอย่างก่อนหน้านี้มีตู้บุ๊กอ่ะไอ้ที่ราคาสาม สามร้อยอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตู้นี้ตู้นี้ราคาสามร้อยบาทลองดูแอดแอดชินก็ได้ลองลองไปแวะดูแม่งเกลือจัดๆเลยอ่ะคือมันมีหน้าตู้จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ไง <laughs> เคลียร์ว่าเออแล้วดูอัตราเว้ยคือมันมันไม่เหมือนตู้แบบเช่นสมมุติถ้ามีบุ๊กคู่นามิสมมติ แต่เป็นตู้แบบเนี้ยมันจะอยู่ในประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสุ่มสิบเอ็ดโลอ่ะเอ้ยอันเนี้ยคุณมีสิทธิ์ได้คุณอาจจะรอบแรกก็ได้แล้วไงเคลียร์ป่ะอาจจ่ายครั้งเดียวแม่งได้แล้วอ่ะแต่อันนี้มันมันไม่ใช่เลยเว้ยมันมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะได้เลยเว้ยดังนั้นก่อนจะสุ่มทุกครั้งอ่ะให้ดู rate ก่อนถ้า rate มาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลองเฉลี่ยดูว่าเออถ้าสุ่มสักสามรอบเอ้ยกูได้แน่ๆเห็นป่ะคือคือมันเรียกว่าเป็นเป็นอัตราส่วนอ่ะงงป่ะถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มสักสามรอบโอกาสได้ถึงเก้าสิบเห็นไหมเห็นไหมโอกาสมันสูงแต่ว่าถ้ามาสุ่มอย่างเงี้ยไม่มีทางอ่ะส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้นะดังนั้นก็เลยอยากบอกว่าใครอยากสุ่ม ผมไม่ว่าแต่สุ่มไม่ได้จะร้องไม่ได้นะ <laughs> ร้องไม่ได้นะซึ่งส่วนตัวผมว่าแม่งไม่ออกอ่ะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะเพราะวาโนะแม่งหลายตัวจัดนั่นเองนะโอเคก็เคลียร์เป็นประมาณนี้แล้วกัน ที่เหลือก็หวังว่าอ่าไปกดกันเองอ่ะเออแต่ผมไม่อยากให้สุ่มนะ